กูอะ เนี่ยได้เหรอ
เย้กูเห็นเข้าแทงห้าคนแล้วโคตรเท่อะ
ฉีกตำรา Rov
อนไง
โอ้จะพังแล้วเนี่ย
โอเค หูจะพังเหรอ
ความในใจเขาพีหรือเปล่า
เฮ้ย
ยิ้มอย่าเล่นพี่อย่างนี้
ออก อันดูออก
เดี๋ยวนี้มันร้ายเดี๋ยวนี้มันร้าย เด็กคนนี้มันร้าย
Opponent's turn to ban.
เอายังไงใครไปป่า
ใครอยากเล่นป่ะ
สรุปว่าไง
ไปป่า หรือไง
เอาไงครับ
มึงต้องคุยกับน้องเอ
กูได้หมด
ไอ้เคิร์กไอ้เคิร์กไอ้เคิร์กไอ้ด้ามอะมึงจะเล่นอะไร
อย่างงั้นก่อนเอางั้นก่อนถ้าเขาจะเล่นอะไรเราจะได้ ไปในทิศทางนั้น
ผมได้ไหม
ผมได้ไหม
อะไรวะ
ได้ได้ได้
อ๋อไม่อยากเล่นป่าเหรอ
อะไรก็ได้
หรือว่าไง
ได้หมดกูเลยถามไงใครจะเล่นอะไร
ออฟกลางให้มันไปออฟไปด้ามอยู่กลางแม่งก็เติมเกมช้า แวนด้วยด้ามไอ้เหี้ย
กลางมาลูก
เยโดลิงว่ะ ลิงจักจักรักจึกจึกแทงลึกๆนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
นาคอเธอลิงตรงไหน
ตอนแรกมันเอาลิงไงเพื่อนเปลี่ยนเป็นนาคอนแล้วเนี่ย
อ๋อ มันฟาร์มไวกว่ากูแน่โอ้ยคีล่าวะ
ไม่เอาเหี้ย อืมอืมนี่แหละของแข็งเหี้ย
ไม่มีเปน่าจะชนะคีล่าได้ไหมเนี่ย
เว วีล่าอะไรล่าล่ากันเต็มเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย ยิ่งมี
ดีมกลางด้วยดีม
มาจ้า คีล่า เปน่ามาจ้า
ไวโอจ้า
อะไรของมึงวะ เวไหนเนี่ย
ออกตานี้ต้องออกกันเวทไอ้เหี้ยเมทสามตัวทีมนู้น
โอ้ยเหี้ยกูอยากได้อลิสเลยสัตว์
เมทสามตัวเลยเว้ยทีมนู้น
โอ้ย ตัวเมื่อกี้นี่แบบมันเลยนะเหี้ยอลิสเนี่ยหืมเฟี้ยวเลย
กูจัดไอเทมมันลงมา
ไอเทมมันลง โอ้ยโอ้โอ้ย
ทำไมเขาไม่ยังไม่ปรับเป็นอันนี้กูเว้ยจริงๆต้องเอาแข่งมานะ
ดีม ดีมเมดแม่ง2,000กว่าเกมโอ้โหเกม
เอาไอ้เหี้ยบอกเลย
แม่ง เห็นสถิติกูแล้วแม่งโคตรกระจอกเลยเหี้ย
พลังแห่งเลนกลางอ่ะ
10 seconds remaining.
ต้องนี่ในทิศทางเดียวของกูนี่เห็นไหมเคิร์กไอ้เหี้ยเล่นต้องเล่นให้สุด
เออมึงเจอกูซะก่อนมึงดู200 300อยู่แค่นี้แหละ
ชนะก็เคิร์กเล่นโจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ย
โอ้โหอย่างเคิร์กเล่นโจ๊กเกอร์นี่ไม่มีแล้ว
ไวโอเลตแม่ง
ไม่มีใครชมว่าไม่มีคำว่าแพ้เหรอ
ไม่เหี้ย
ไม่มีอะไรเหรอไม่มีอะไรเหรอไอ้เหี้ยพวกมึงนี่
มึง มึงยังไม่เคยดู ความสามารถโจ๊กเกอร์กูไอ้สัส
เฮียเด้อ
50% เลย
คือเต็มประมาณ100%ใช่ไหม
Get ready.
อืม
Minions will be deployed in 5 seconds.
ไม่ 50 ยังไม่ถึงเลยเพื่อน
เดี๋ยวเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไรโอ้โอ้ย
มึงเตรียมดูนะ
蝶一つ
มึงอยากฮาไหมเกมเนี้ยเดี๋ยวกูแยง
飛べども飛べども
เดี๋ยว
ฟ้า
พักก่อนนะ
石原なり。
อ๋อคนที่เล่นมาจ้า น้องบอกน้องเคยเล่นด้วยวะ
มาวะใช่เหรอวะมันก็มั่วไป
เฮ้ยมันไปทางนั้นไอ้เคิร์กไอ้สัส
เฮ้ยเข้าเลนเร็วๆ
กูเสียวเลยไอ้สัส
เฮ้ยเข้าเลนได้แล้วด้ามอุ้มไม่ต้องแช่นานขนาดนั้น
ผมนี่อึ้งไปเลยครับ
กูยังมีอารมณ์
เล่นอะไรกันไว้เหี้ย
ให้มันเสียมานะเล่นไปเถอะไอ้เหี้ยกูไม่ตายได้หรอกไอ้ดีมพี่กลับบ้านแล้วนะดีม
โอ้ยเฮีย บวกกันเหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูทำตัวหน้าอร่อยแป๊บนึง
忍びにとって一番の敵。
ให้มันเสียมานะเล่นก่อน
それはおごり。
คุยไม่เข้ามาล่อกูอีกไอ้เหี้ย
ไม่ไปนะ ดูแต่ละตัวนี่คือแบบว่า เฟี้ยวฟ้าวกันซะเหลือเกิน
ไปให้ไปไกลๆตีนสักทีเถอะ
ป่ามันจบไหนวะกูลืมดูเหี้ยกูขอโทษ <laughs> น่าจะจบบนแหละ
เออจบบน
忍びであれば、
น่าจบบนแหละถ้าไหล
誰しも秘密は抱えているもの。
ป่ากีล่านี่กีล่าน่าจบบนอยู่แล้ว
ฟ้านะ ได้
ดีมไปเคลียร์กลางอย่าไปทะเลาะกับมันไอ้เหี้ยเดี๋ยวป่ามันจะออกแล้ว
ออกแล้วนะเดี๋ยวก็ออกแล้ว
มาแล้วรอไอ้เคิร์กแล้ว
น่าจะพร้อมๆกูน่าจะออกพร้อมๆกูนะป่า
โอ้สตันสองตัวมีที่ไหนมาแล้วเคิร์กฝังหินแล้วไอ้เหี้ยเคิร์กกูไม่มีอะไรนะ
苦境の時こそ、努力あるのみ。
เดี๋ยวก็แตกละครับเดี๋ยวก็แตกละครับ กลับเลยเพื่อนกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยเพื่อน
เอาเฉยๆไม่ต้องขนาดนั้นนะด้าม
เดี๋ยวกูรอมึงมาคลิปอะ
พี่ก็มาเล่นซะหน่อยไอ้เหี้ย มังกรมันจะเอาปะเนี่ย กูจะได้วิ่งไปโซน
เออมันไม่ต้องปล่อยมันเดี๋ยวกูล้าเองถ้ามันเอา
ได้ กูจบอย่างนี้คือกูไปไม่ได้ไอ้เหี้ย ไปละกำลังขึ้นไป
เคิร์กรอล้านะ 30% แล้วนะเลือดอะ ยัง เอ้าเฮียโทษว่ะดีมพี่ไม่เห็นเฮียโดเฮียโด แตก เฮ้ยกูหมดมุกว่ะเฮีย
กูเชี่ย
แตก
กูก็หมดวะ
ใจเย็นๆไปฆ่าได้เฟิร์สก่อน
You have been defeated.
ใจเย็นเด้อ
กูต้องเอาฟ้าก่อน
เอ้ยจริงๆแม่งน่า ไม่ได้วะไม่เป็นไร รอกันก่อน
我が使命、
เอาไงกู
必ず果たしてみせる。
ดำล่างดีมไปแก๊งล่างกันไหมหรือจะว้ากว่าบ้าน
เดี๋ยวไปแกงล่างอะไรพี่
แก๊งล่างแล้วมันเข้าฟ้าเองหรือไปแย่งฟ้าก่อนไม่ได้วะดีมพี่สี่ก่อนวะดีมช่วยเคลียร์ก่อน ยังไม่สี่ดูตัวเอง
โอ้โหมึงยังไม่สี่เลยเหรอ
忍術を守る。
ใจเย็น
これは我が責務。
คนจริงวะเฮีย
そして信念なり。
โรมมิ่งของแท้เนี่ยไอ้เฮีย
ดีมเยอะนะดีมเยอะนะ
วิ่งทั้งเกมไอ้สัตว์ไม่สี่สักที
転生。
พี่ไม่สู้นะ
เล่นได้นะเล่นได้นะ
เอาโทษทีวะทันไหมเนี่ยมันมีอันติไอ้เหี้ยมาจ้า เอากลัวนี่ละ แตกไอ้ควายไม่ทันได้เล่นโง่จัด
พอนะกูไปแล้วนะ
ยังไงครับ อ้าวเสร็จกูอย่างเงี้ย ดีมเคลียร์กลาง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ด่วน
เดี๋ยวกูแดง กูไปก่อนกูสแต็ก
กูลากแดงมัน
ดาบกูก่อน
蝶一つ、
เฉยๆ เล่นบนเอาเคิร์กโดนเหรอบนอ่ะโดนวะ
飛べども飛べども、
โดน
石原なり。
อ้าวทิ้งทีมนู้นมันทิ้งกลางเฉยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่โดนยังไม่ตาย
เดี๋ยวกูช่วยน้องเอาล่างก่อน
เอาทีมมันหายไหนหมดวะ มันเล่นอะไรของมันเนี่ยเคิร์กเร็วๆเหลือรอมึงอยู่เนี่ย
Team has destroyed a tower.
เอาไอ้เหี้ยเคิร์กมาดิ
忍びであれば、
เอามันทำอะไรของมันวะงง
誰しも秘密は抱えているもの。
มาดิไอ้เฮียมึงวิ่งมาดิ
อ่า จอร์ดใช่ไหม
เออรอได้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 
หึ มึงเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ยหึหึ หึ ได้ไหมได้ไหม
โอ้แล้วแต่พวกมึงนะ แล้วแต่พวกมึงนะกูรู้แล้วแต่พวกมึงนะกูแล้วแต่พวกมึงนะ
ยอด
An enemy has been defeated.
พอเหอะไอ้เหี้ยกูมีฮิวกูลืมไอ้ดีมาฮิวเปล่า
โอ้ได้เล่นเลย
ไม่เอาเขียนยาวกลับเลย
เดี๋ยวเว้ย
มังกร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 
ไอ้เหี้ยรอดกัน พวกเพื่อนเดี๋ยวข้างบนเกิดศึกหนักมึงคนเดียวได้ไหม กูกับเคิร์กต้องเคลียร์
มันจะได้ไวขึ้นแป๊บหนึ่งเออ
忍びにとって一番の敵。
สุดยอดโลก ขอบคุณ ที่ได้
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยโคตรเถื่อนนะเมื่อกี้
ทำอย่างอื่นต่อ
เหี้ยอย่างเถื่อน
เยี่ยมเยี่ยม
เอาไงมึงจะกลับกันไหมเนี่ยกูกลับนะแมนฟ้าเสร็จเข้ากลางได้นะไอ้ดีมกลับ
ได้จ้า ได้มันเกิดมากันทันอยู่แล้วมั้ง น่ะแป๊บเดียวก็ทันแล้วตังค์นั่นน่ะไอ้เหี้ยตังค์เท่านั้น
忍道を守ること。これは我が責務。
ไอ้ดีมมันรวยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เหี้ย
そして信念なり。
ไม่ได้เว้ยเหี้ยนี่ความหวัง
มันรวยมึงเชื่อกูดิมันไม่ได้ฟาร์มกลางมันก็ไปทำเกมไอ้เหี้ย
<coughs>
苦境の時こそ、
กูขำว่ะไอ้เหี้ย
努力あるのみ。
กูขำมันด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยจับกูไว้
หมูล่างโดน ล่างโดนเหี้ยล่างโดน
ส่วนได้นะเคิร์กไอ้ดีมา
<coughs>
เลี้ยวน้อยฮิทาริเลี้ยวน้อยฮิทาริเลี้ยวน้อยฮิทาริ
ช้าไปไหน เอาเลยเอาเลยได้เอานั่นเลย
ไงเคิร์กไอรีโลมา you know
<coughs> ฟ้าเอ้ยแดงเหรอ ไปด้วยไปด้วย
ผมมาไว้ดีมกินข้าวไหมนะ ทีมละกลางชุดหนึ่งก่อน
超人。
จะเอาเหรอวะ
บนได้นะ
เอาเหรอวะไม่มีอันติไงประเด็น
これらの戦いに
เล่นนะ
石原なり。
ทีมเดี๋ยวกูเข้าไปโอ้ยเหี้ยแม่งได้เฉยเลย กูหมดมุกแล้วว่ะเพื่อน
อะไรของมึงเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาไอ้เหี้ยจะตายก็ตายไป กูเสียเวลากูไปทำอย่างอื่นต่อ
กูกลับบ้านก่อนเด้อไอ้เหี้ยดำระวังนะชิบหายแล้วไง
หืม
มาเร็วมาโดดสองจึ๊กว่าเฮ้ยกูกลับเฮ้ยว่าแล้ว
กูไปสแต็ก
อย่ามีเรื่องกันเลยกูกลับบ้านแล้วกูกลับจริงๆแล้ว
มีดต่อละ กูสแต็กมีดต่อไอ้เหี้ย
忍びにとって一番。
ไม่ ไม่เหมือนเดิมสิ
それはおごり。
<laughs> อ๋อ มังกรไหมอ๋อเหี้ยแต่กลางเต็มเลยเออเดี๋ยวกูขึ้นไปเล่นแป๊บ
転戦。
โอ้ไม่ไหวว่ะเฮียกูไม่
มานะ กีล่านะ
สัตว์ ดาดำตามมาเก็บงานอยู่เคิร์กตามมาอยู่
โอ้โห ตัวไหนก็
ยากว่ะเฮียยากทีม
มึงเลือกมาสักตัวดิ
มันก็เอายากเหมือนกันใจเย็นนะ
งั้นตัว
ดำเข้าเฮ้ยดำ
ต่างกัน กับใจฉัน
น้องเข้าอ่ะ
เหี้ยเหี้ยเอ้ย
สวยดำ
อืม
มานานๆจะเห็นดำแม่งเดินคู่กับดีไหมเฮีย
อืม อืม
เยาวชนที่เราแบบปลุกปั้น
ถูกต้องเคิร์ก
น่าจะเปลี่ยน
我が使命、
กลับเลนนะกลับเลน
必ず果たしてみせる。
กำลังไปรับ
ล้างป่า โอ้ยเคิร์กเอาเหรอ
เฮ้ยแม่งรถว่าไอ้สัตว์ มึงเล่นกันเลยนะบนยังไงก็ไม่ทัน มึงเอาเงินไปก็ได้แมน
Your tower has been destroyed.
กูไปด้วยดีกว่าเฮีย
อืมอืม
กูไปกูก็ได้
ไปเลยไปเลยเอาให้มึงบ้างเถอะ
ไม่กูได้อยู่แล้วเพื่อนกูมีไอเทมโลม
กูเอามึง อืม กูเป็นป่าที่เรื่อยๆไอ้เฮีย
苦境の時こそ努力あるのみ。
ตัวกูมัน
เดี๋ยวกูเหลือให้มึงข้างบนเนี่ยไม่เอาเหรอ
บัตเท โอ้ยแม่กูจะไปสแต็กมีดกูเฮีย
เฮ้ยใจเย็นนะเว้ยกลางกูต้องดันบนชุดหนึ่งก่อนนะกูถึงจะเล่นได้
เออกูก็ต้องป่าสแต็กคลิป
人間を守るこ
ดำเสร็จแล้วเติมนะดำเสร็จแล้ว
อย่าพึ่งนะ
と、
ถึง
เติมนะดำ
これは
บ้านน่ะกูไม่มีฟ้าน่ะ
そして信念なり。
เล่นได้นะกลางอ่ะมันต้องมากันบนนะเล่นเอ้ยเฮียแม่งไม่ยอมกันไว้สัตว์ ชิบหายแล้วไง กูเบรกหลังให้แล้วนะ ฮิวให้แล้วนะ อ้าวกูงงกับไอ้เฮียนั่นเลยหนีเฉย เฮ้ยไม่ตาย
เออไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
คำนวณไว้แล้ว
เอาไว้ก่อนอันนั้นน่ะ เห็นแล้วเอาไว้ก่อน หวังนะ
ไอ้ดิมกูรอเล่นไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไง กูดิมกูต้องเห็นมึงตายกูก็เชิญไอ้
โหยหาความรักความเมตตา
เหี้ย โอ้ยกูหิวกูไม่ยอมให้น้องตายฟรีไอ้สัส
เคิร์กได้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 เดี๋ยวรอกูย้อนเวลา
อยากย้อนเวลาก่อนที่เราสองคนจะเลิกลา เฮียดิมกูรอดได้ไงวะเนี่ย เห็นใช่ไหมน้อง กูกลับแล้วนะเพื่อน
ได้ดิสัตว์
ไอ้เหี้ยกีฬามา
誰しも秘密は
กีฬามา
โอ้เชี่ย
抱えているもの。
กีฬามาไอ้สัส
Ally has been defeated.
พอละพอละพอละ
ธรรมดาก่อนนางฟัน
พอละ
ดำเสร็จแล้วแดงดำ
ป่าป่ามันเหี้ยป่ามัน
Destroyed a tower.
ล้างป่ามัน
ถอยก่อนนะดามกูถอยแล้วนะ
สแต็กเมฆกูครบแล้วไอ้เหี้ย <coughs>
蝶一つ
ตอนนี้ใช้อย่างเดียวคือฟ้ากูอะ
飛べども飛べども。
เหี้ยได้เหรอ
เย้กูเห็นกูเข้าไปแทง5 คนแล้วโคตรเท่อะ
โอ้โหช็อตนี้
อืมพี่แมน
อือหือ
แม่งกูมีระเบิดนะไอ้สัตว์
อื้อหือ
ไอ้ดำจบบ้าน
กูเข้าไปแทงห้าคนนะ
เดี๋ยวใจเย็น
โอ้โหชีพไม่
ดำมึงต้องทำประโยชน์แล้วมึงต้องได้ไม่ได้มึงจะกลับมาให้ทีมเห็นหน้ากูบอกแค่นี้แหละไอ้เหี้ย ไล่ไปไล่ไปเดี๋ยวมันกลับมันน่าจะหมดมุกก็แหละ ไปโอวะ
ได้ดิสัส
ไอ้ได้ช่วย
เออ
พี่แมนหน่อย
เออ
ทีเดียว
เออดีมพี่ย้อนมาให้
มันกลับมามันกลับมามันกลับมาอยากย้อนเวลา
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ไม่จะมาถ่ายเบาๆไอ้เหี้ย ห่างยาวชิบหายดิ
จังหวะไอ้เหี้ย
อุ้ยแต่แบบไม่คิดว่าจะฆ่าได้นะแต่ห่างดียาวมากอะ
อืม กูคือกูแบบว่ากูทิ้ง
เปล่าเฮ้ยมึงดูใส่เดียวใส่เดียวใส่เดียวยันแค่โชว์หล่อเลยสัส
ปมให้น้องละ ที
คอแม็กเคิร์กหรือไง ต้องคอมันจบแล้ว
<coughs> เดี๋ยวกูแยกไปเอามังกรให้นะ
เดี๋ยวไอ้ดีมต้องช่วยเอาของด้วยไม่ไหวตัวพี่กับไอ้เคิร์ก
苦境の時こそ
พี่แทงได้แต่ damage ช้า
努力あるのみ。
กูต้องฟ้า
หนูขอมังกรก่อนนะพี่
เอ้ยขอโทษเฮียกูร้ายไม่ได้ เฮียฟ้ามันก็เกิดว่ะเฮ้ยไหวปะวะไอ้ดำโอ้โหดำไปเอามังกรชิบหายแล้วใครโซนได้ละทีเนี้ย เฮียแล้วไง
ไปไปไปเอาด้านไป
เฮียเอ้ยมันเอาอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้หรอกมั้ง
มาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไป
ถอยก่อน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 
กำลังไปกำลังไป <coughs> โอ้โหเฮียมันล็อกกูวะ
เอาเสร็จแล้วป่ามันอะ ฉันธรรมดาก่อนที่เราต้องคนจะเลิกละ
โอ้ยเฮีย
เอาเร็วๆไอ้ชาติกูหมดมุกแล้ว ไม่ไหวก็ถอยนะ
โอ้โหเฮียเจ็บว่ะ อื้อหือมันโดนปั่นวะ หมอตอสแม่งแบบวิ่งแบบดูมันอื้อหือ อื้อหือไอ้เหี้ยไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้พอนะพอนะพอนะเข้าบ้านเลย
สุดแล้ววะ ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
เออยาวเลยยาวเลย
โอ้ยเหนื่อยใช่ไหมกูซื้อตายเกิดดีกว่าไอ้เหี้ยไหม
ปล่อยอะเดี๋ยว
ตั้งแต่ไฟแรกหนูยังไม่ได้กลับบ้านเลย
มาวะ
Destroyed.
หมอตอสมันถึกจังวะเหี้ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะตอนนี้นะด้าม
อืม
ไอ้ด้ามเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอ
Enemy ultimate.
ดีมพี่มาแล้ว
ไม่แตกไม่เป็นไรนะอย่าตายนะดี
อืมอืมอืม
Your tower has been destroyed.
ใจเย็นนะไอ้เหี้ยนั่นแรงนะต้นเกมอะ
ใช่ไหมโอ้โห
โคตรแรงไอ้เหี้ยไวโอแรงมากต้นเกม
โอ้โหเบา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 อุ้มกูหน่อยไอ้เหี้ยอือหือขาบ้านไอ้เหี้ย
ใจเย็นนะเซิร์ฟไม่อยากทะเลาะป่ะทะเลาะป่ะ เซิร์ฟคีล่ามา
อือหือ
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
ตัวกูตั้งรับไม่ได้ตัวกูมันเป็นตัวบุกไงเงี้ยกูแบบอื้อหือ
เอาปะเคิร์กมีใครเกิดตามเราบ้างปะ มันอยู่แดงเราเอาปะมันน่าจะฝังหินอยู่แถวนี้แหละกีฬา
มีดำเกิดตามไป
ด้านล่างก่อนดำ
จังหวะเดียวเยี่ยมมาแตกกันคนละบ้านเนี่ยสัตว์ แต่บ้านเราเยอะกว่า
มันดี
忍道を守ること。
จะได้เกิดแล้วใจเย็น
ฟ้าก็ยังอยู่ไหมวะ
これは我が責
ดำดูฟ้าพี่หน่อยดิ
そして信念なり。
ยังอยู่ไหม อยู่เนาะเคเคเค กูไปแล้ว ไม่มีฟ้าเล่นยากเนี่ยมึง
กูไม่ไหวว่ะเหี้ยไวโอกำลังเกิดเลยอะ
อืม
ช็อตนี้ไวโอไอ้ด้ามไอเอาด้าม แล้วแต่มึงนะด้าม จริงๆมึงรีบบวกกลางก่อนที่มันจะมาเติมก็จบแล้วเนี่ยด้าม เคิร์กไม่ไหวเคิร์ก
蝶一つ
บอกให้รอในบ้านไงเฮียมึงจะมาบวกทำไมป้อมในบ้าน
นี่ไวโอ
เดี๋ยวกูล้วงไวโอเหี้ยไม่
โอ้ย กีฬา
เอ้า
อื้อหือ
อยู่ไว้แล้วเพื่อน
กูโดน เรียบร้อยแล้ว กูมีซื้อเกิด
เอาไงซื้อเกิดกันไหมเอาคนเราชนะนี่หว่าไม่เห็น
ชนะอยู่ไอ้เหี้ย
เยโดไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
Rizky Ayuba Remake
You know I'm gonna get.
กูรู้
สวย
ไปเลย
ว่าแพ้
เกมเกมเอ็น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 
มันเกิดขึ้นไวมากเมื่อกี้ ชุบ
กูซื้อเกิด
ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไร
โอ้ยโอ้ยดิมกูคนเปิดมึงเอ็นได้ไงวะ
ได้ได้ได้เอ็นละเอ็นละ ตีบ้านเนี่ยสัตว์ ไม่ว่าใครจะทำอะไรกูไม่รู้กูตีบ้าน
โอ้ กูขอเกิดก่อนก็ไม่ได้เหี้ยอุตส่าห์ทิ้งโลกเกิด
我が信念、必ず果たしてみせる。
จริงปะ